สวัสดีค่ะ หมอต่ายนะคะ ทีม Invisalign Diamond สอง ปีซ้อนจาก Dental Image Clinic ค่ะ ค่ะ วันนี้หมอจะมาให้ความรู้นะคะ เรื่องการจัดฟัน Invisalign ร่วมกับการฝังรากฟันเทียมนะคะ คนไข้ที่เคยฝังรากฟันเทียมมาแล้วนะคะ หากต้องการจัดฟัน ส่วนใหญ่แล้วหมอก็จะแนะนำให้เป็นการจัดแบบ Invisalign นะคะ เพราะว่าเราสามารถกำหนดได้ว่าฟันซี่ไหนเคลื่อนหรือไม่เคลื่อนนะคะ ในซี่ที่มีรากฟันเทียมเนี่ยโดยปกติเราก็คือฟันมันจะเคลื่อนไปตามสิ่งที่เราจัดเนี่ยไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นซี่ที่ฝังรากฟันเทียมไว้จะกำหนดไว้ว่าไม่เคลื่อนฟัน อันนี้สามารถทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นการจัดฟันแบบติดเครื่องมือทั่วไปนะคะ บางทีเนี่ยซี่เนี้ยเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าแบบไม่ให้มันเคลื่อนนะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เคยฝังรากฟันเทียมมาแล้วนะคะ ก็เหมาะสมกับการจัดฟันแบบ Invisalign ค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรจะเป็นเนาะเราก็ควรจะจัดฟันให้เรียบร้อยก่อน ไม่ว่าจะจัดฟันด้วยระบบไหนนะคะ จัดให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราถึงจะไปฝังรากฟันเทียม อันนี้ก็คือขั้นตอนที่ถูกต้องค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คนไข้ที่มี plan ว่าเออจะฝังรากฟันเทียม หรือว่าจะจัดฟันเนี่ย ก็ควรเข้าไปพบคุณหมอก่อน เพื่อให้คุณหมอมีการวางแผนการรักษาเป็นขั้นเป็นตอน เพื่อที่คนไข้เนี่ยจะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็เสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ